สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาและราศีมังกร ก่อนอื่นเลย สิ่งที่ท่านเคยผ่านมาเมื่อในอดีตหรือเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินที่คนรอบตัวไม่ยอม support ไม่ยอมพยายามเข้าใจ จนมาถึงช่วงที่เจอปัญหาใหญ่ต้องการพึ่งพาพวกเขา เรามองไปที่ไหนก็มีแต่คนที่เราเคยช่วยแต่ไม่มีใครพร้อมจะช่วยหรือตอบแทนบุญคุณท่านเลยใช่ไหม ปัจจุบันนี้สิ่งที่ท่านกำลังเจออยู่ก็เป็นความหวังลมๆแล้งๆที่หวังจากคนเก่าๆ เพราะฉะนั้นหากท่านกำลังคาดหวังให้คนนู้นคนนี้มาเห็นใจทำใจเถอะ พวกเขารับความช่วยเหลือได้ แต่พวกเขาไม่อาจจะช่วยเหลือท่านได้เลยไม่ว่าจะเป็นเงินแม้แต่เล็กน้อย โอกาสในการที่จะปรึกษางาน พัฒนางาน เติบโตการงาน ตรงนี้ก็ยังถือว่าไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้ติดขัดอะไร แต่มันมาเหนื่อย มันมาท้อด้านกำลังใจ ที่คนรอบข้างไม่ support ไม่สนับสนุนณปัจจุบัน ถ้าอดทนอีกนิดนึง แก้ตัวเองอีกนิดนึง ปล่อยวางได้อีกนิดนึง หรือไปทำบุญปรับชะตาสักหน่อยตัวท่านกำลังจะเจอเรื่องข่าวดีในเดือนนี้ เรื่องแรกเลย ตัวท่านกำลังจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ได้มาต่อยอดเรื่องการเงิน แต่ต่อยอดเรื่องประสบการณ์ชีวิต ต่อยอดเรื่อง mindset ท่านจะมองโลกได้สะอาดมากขึ้น สบายใจมากขึ้น แล้วก็ท้อแท้กับคน toxic น้อยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโลกจะน่าอยู่สำหรับท่านมากขึ้นนะครับ ท่านจะไปได้ยิน ท่านอาจจะไปได้ฟัง หรือท่านอาจจะไปเห็นคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากตำแหน่งเดียวกับท่าน และก็ได้พูดคุยกัน แถมยังได้เพื่อนสนิทมิตรสหายใหม่ๆที่เข้ามาเจอและอาจจะเป็นเพื่อนที่บุญกุศลหนุนนำกัน ทำให้ชีวิตได้พบเจอแต่ญาติมิตรบริวารที่ดีขึ้นช่วงนี้คนอาจจะให้หายไปจากคนลัคนาราศีมังกรสักหน่อย ไม่เป็นไร มันเป็นการเคลียร์บ่วงกรรมเก่า ใช้บุญใช้กรรมกันหมดแล้วก็แยกย้ายจากกันไป คนที่ยังอยู่ต่อกับพวกท่านได้ คือคนที่พร้อมจะสนับสนุนให้ท่านเจอหรือได้เดินบนเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในเดือนตุลาคมนี้ คนลัคนาราศีมังกรเตรียมรับข่าวดีกับการเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาแต่ใครที่มีบริวารเป็นลัคนาราศีมังกร ให้ระมัดระวังการเดินทาง การจับจ่ายใช้สอยที่ต้องซื้อของใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ รถบ้าน หรือการศึกษาต่อ ระวังเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราไม่ได้เตรียมตัวนะครับ หากใครมีบริวารที่เป็นคนลัคนาราศีมังกร เราไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ และสำหรับใครที่อยากเปิดดวงชะตาแก้ปัญหาชีวิตที่เจออยู่ ทักลิงก์ใต้โปรไฟล์ของอาจารย์มาได้เลยครับ